นี่ไง test ยินไหมครับได้ยินไหม อันใหม่ได้ยินไหมได้ยินพี่เนาะ เดี๋ยวใน stream แป๊บนึงนะ ได้ยินแล้วเสียง on stream แล้วโอเค มาแล้วมาแล้ว โอเคได้ยินแล้วเนาะอ่ะ โหจะมีคนปะวะวันนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะฮะเข้าสู่ช่อง Aleister Everyday นะฮะช่อง stream เกมที่สนุกที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ไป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  ก็บอกแต่ ทางช่องก็จะให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการเล่นเกมฮะ นะฮะเพราะพี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมกันแบบสนุกนะฮะสิ่งที่จะได้มากกว่าดาวนั่นคือเรื่องของมิตรภาพนะฮะเราจะได้เพื่อนได้พี่แล้วก็ได้น้องเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับถึงทางช่องจะไม่ใช่ช่องที่เล่นเกมได้ดีที่สุดหรือว่าเก่งที่สุดนะครับแต่ว่าจะเป็นช่องที่จริงใจกับน้องทุกคนที่สุดนะฮะก็มาเจอกันได้ทุกวันนะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนกว่าๆโดยประมาณนะจ๊ะ วันนี้เรา stream ผ่านผ่านนี่นะผ่านแบบเรียกว่าอะไรอะ ผ่านโทรศัพท์อะ เฮ้ยเสียงชัดป่ะพูดเสียงชัดเนาะ อ่ะโอเคพูดดิเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอไปนี่ก่อนนะพี่ขอไป พี่ขอไปอะไรนะ ยัง เอ่อโอเค ผู้ดิเดี๋ยวพี่ขอไปคีย์ห้านะผู้ดิเข้ามานะลองดูใน stream แล้วกันนะ ว่ามีใครอยู่บ้างนะโอเค อ่ะลองคีย์ห้าแล้วนะ มีคนเห็นพี่ไหมเนี่ย <laughs> มีคนเห็น สักอย่าง เดี๋ยวขอไป แชร์ก่อนนะ อ่ะเข้ามาแล้วพี่ฝากคนละไลค์คนละแชร์หน่อยนะจ๊ะ วันนี้คนน่าจะดูน้อย น้อยเลยแหละนะ เชิญผู้ติดก่อน เสียงเกมมันนะผู้ติดเชื่อปะ อ๋อมันต้องปิดเกมเปิดใหม่ โอเคผู้ติดแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ปิดใหม่ก่อน มาแล้วมาแล้วเสียงมาแล้ว เสียงมาปะ เอ้าทำไมเสียงไม่มาวะ เอ้า เอ้าเสียงเกมไม่มาเฉย เอ้าเสียงเงียบอีกแล้วเมื่อกี้ยังมาอยู่เลย โอ้ยพอไหม พอไหมทุกคนพอไหม พี่จะทำยังไงดีอะทุกคน พี่ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยว ทุกคนนะ อืม ผมก็ refresh ไปสิบรอบที่แท้ไลฟ์ใน YouTube นะฮะ <laughs> พูดอีกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคนดูไม่น้อยนะพี่ใหญ่อยู่นะฮะอันน่าสวัสดีน้องพี่เชษด้วยนะครับ เออ เดี๋ยวนะ น้องพี่เชษแป๊บนึงนะพี่ขอพี่ขอจัดการระบบก่อนพี่งงว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไม่งั้นพี่จะไม่เห็นแชทเลยอ่ะ อืมทำเสียงไม่มาพี่พี่ต้องข้องใจตรงนี้แหละ ทำไมเสียงพี่ไม่มานะ เดี๋ยวพี่ขอเช็คระบบแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเสียงเกมไม่มาอะไรวะ อืม ทำยังไงอ่ะเสียงเกมไม่มาทุกคนทำไงดีฉันต้องทำยังไงอ่ะ ฉันต้องทำยังไงตอนนี้เสียงเกมไม่มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อืมฉันต้องทำยังไงวะเสียงเกมไม่มา อืม เสียงเกมไม่มาเสียงเกมไม่ เปิดนี่ก่อน เสียงเกมไม่มา โอ้ยตายแล้วเสียงเกมฉันไม่มา ได้ยินแล้วนะครับได้ยินแต่ได้ยินเสียงเกมแต่เบา stream ได้ได้ยินเสียงเกมพี่แต่เบาเอ้าเหรอแต่พี่ไม่ได้ยินเสียงเกมตัวเองเลย <coughs> เป็น test จริงๆนะทุกคนเป็นการ test เลย พี่ เสียงเกมพี่พี่ไม่ได้ยินเลยอะ ได้ว่าฮัลโหล พี่ไม่ได้ยินเสียงเกมเลยอะทุกคน